เตือนภัยออนไลน์กับมิจฉาชีพทำใบขับขี่คู่มือจดทะเบียนและการเสียภาษีไม่ได้ลงทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมสู่ ห้า อาสาเพื่อประชาชนผมเชิงชายหว่างอุ่นครับห้าอาสาเรื่องแรกนะครับไปติดตามการปลอมแปลงการแอบอ้างเอกสารของกรมการขนส่งทางบกนะครับทั้งใบขับขี่คู่มือการจดทะเบียนรวมไปถึงแผ่นป้ายการเสียภาษีหรือว่าป้ายวงกลมนะครับไปดูกันนะครับปัญหานี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมีการโฆษณาผ่านเพจ Facebook แล้วก็ให้แอดไลน์นะครับ ไปดูเรื่องนี้ครับเริ่มกันที่โซเชียลมีเดียเชิญชวนให้ทำใบขับขี่โดยไม่ต้องอบรมไม่ต้องมีการสอบทั้งข้อเขียนทั้งการสอบขับรถ มีการโฆษณาชวนเชื่อผ่านเพจ Facebook นะครับชื่อบัญชีที่ตรวจพบก็คือสำนักงานใบขับขี่แล้วก็มีการทำใบขับขี่ รถจักรยานยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรถยนต์นั่งส่วนบุคคล สองพันห้าร้อย บาท รถขนส่งประเภทสอง สามพัน ห้าร้อย บาทนะครับรถขนส่งประเภทสาม สี่พันห้าร้อย บาทและขนส่งประเภทสี่ หกพัน บาทนะครับ จากการตรวจสอบก็มีการอ้างนะครับว่าเป็นการทำใบขับขี่อ้างแบบนี้ถูกต้องตามกฎหมายแบบไม่ต้องสอบเลยไม่ต้องสอบทั้งข้อเขียนไม่ต้องสอบทั้งปฏิบัติรวมไปถึงไม่ต้องอบรมด้วยนะครับมีกลุ่มไลน์เนี่ยก็พบว่ามีการโพสต์รีวิวคนที่เป็นลูกค้าเป็นจำนวนมากเลยนะครับว่าได้ใบขับขี่โดยไม่ต้องสอบอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องที่โพสต์บนโลกออนไลน์อย่างโจ่งแจ้งเหมือนกันนั่นก็คือการประกาศขายเล่มทะเบียนป้ายเสียภาษีหรือว่าป้ายวงกลมผ่าน Facebook ที่ชื่อว่าต่อภาษีสวมทะเบียนรถทุกชนิดคิดราคาเล่มละ เจ็ดพัน บาทนะครับการต่อภาษีคิด เจ็ดพัน บาท และก็ใบเสียภาษีหรือป้ายวงกลมเนี่ยคิด หนึ่งพันแปดร้อย บาทเมื่อกี้สักครู่นี้คือเล่มนะครับเล่มละ เจ็ดพัน ก่อนที่จะมีการจับกระบวนการนี้ได้แล้วนะครับกระบวนการนี้ถูกจับได้แล้วก็มีการกล่าวอ้างอีกนะครับว่า ระบบที่ใช้ในการจัดพิมพ์เนี่ยเป็นระบบเดียวกับกรมการขนส่งทางบกนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอบถามเพิ่มเติมเรื่องนี้นะครับว่าข้อเท็จจริงแล้วจะสกัดกั้นขบวนการปลอมแปลงเอกสารของกรมการขนส่งทางบกได้อย่างไรกันบ้างนะครับผมอยู่กับผอ.อดิเรกแตงทองนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครเขตห้านะครับผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผอ.ครับเท็จจริงยังไงครับที่ประกาศใน Facebook เชิญชวนให้คนมาทำเริ่มต้นที่ใบขับขี่ก่อนเลยครับ
ขอเรียนอย่างนี้นะครับ ตามที่ ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ ไลน์ ต่างๆ ที่รับทำใบอนุญาตขับขี่นะครับ อ ขอเรียนว่าเพจหรือ Facebook ต่างๆเนี่ยเป็นของมิจฉาชีพนะครับ เนื่องจากการขอรับใบอนุญาตขับรถหรือต่อ อายุใบอนุญาตขับรถนะครับ เจ้าตัวที่เจ้าตัวจะต้องมาดำเนินการด้วยตนเองนะครับ ไม่สามารถที่จะมอบหมายหรือให้คนอื่นมาทำแทนได้ เนื่องจากว่าในกระบวนการออกใบอนุญาตขับรถนะครับ
ครับ
จะต้องมีการ อบรม ถ้าใบขับขี่ใหม่จะต้องอบรมไม่น้อยกว่า ห้า ชั่วโมงนะครับ นอกจากนั้นยังต้องมีการ ทดสอบโดยเครื่องทดสอบ e-exam นะครับ ซึ่งจะต้องผ่านไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ รวมทั้งมีการทดสอบขับรถครับ ฉะนั้นยืนยันได้ว่า ตามที่ Facebook หรือ ไลน์ ต่างๆเนี่ยรับทำใบขับขี่ให้สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นของปลอมครับ
ครับ ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือการไปต่อคิวนานมากเลยกว่าจะได้ไปต่อใบขับขี่หรือว่าทำใบขับขี่ใหม่เพราะว่าติดปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตรงนี้ได้มีการวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกคนที่ต้องการต่ออายุหรือว่ามีใบขับขี่ใหม่ยังไงครับ
เรียนพี่น้องประชาชนทางบ้านนะครับ คือที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่ามีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ กรมการขนส่งทางบกก็ได้ดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ในการเว้นระยะห่างทางสังคม แต่สถานแต่สถานการณ์นั้นได้คลี่คลายลงแล้วนะครับ คือ มาตรการสาธารณสุขเนี่ยเราก็ดำเนินการอย่างเคร่งครัดก็คือ ให้ประชาชนที่จะ มาดำเนินการเรื่อง ทำใบขับขี่นะครับ ต้องจองคิวก่อนที่จะมาดำเนินการนะครับ เพื่อจะ ควบคุมจำนวนแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลก็ได้ผ่อนคลายมาตรการเกี่ยวทางด้านสาธารณสุขลงแล้วซึ่ง
ครับ
กรมการขนส่งทางบกโดยอธิบดีกรมการขนส่งทางบก ได้ตระหนักถึง ข้อห่วงใยของประชาชนนะครับ ที่มีใบขับขี่ยาวนาน ก็รวมทั้งได้รับเสียงสะท้อนมาจากพี่น้องประชาชน ก็เลยเปิดดำเนินการตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ เปิดให้ทำการนอกเวลานะครับ สามสิบสาม จังหวัด รวมทั้ง เปิดให้บริการในวันเสาร์นะครับ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็สถานการณ์ก็คลี่คลายแล้วก็ คิวนี้ก็สั้นลงแล้วครับ
ครับ ครับโทษของการปลอมแปลงเอกสารทางราชการของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยมียังไงบ้างครับ
โทษปลอมแปลงเอกสารนะครับ ผู้ปลอมเนี่ยก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ มาตรา สองร้อยหกสิบห้า นะครับ ฐานปลอมเอกสารราชการนะครับ ก็จะมีโทษจำคุก ไม่เกิน ห้า ปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ
ครับ
ส่วน ผู้ที่ ได้รับใบขับขี่ปลอมหรืออะไร เอาใบขับขี่ปลอมไปใช้ ก็จะมีโทษเช่นเดียวกันก็คือฐานใช้เอกสารปลอมนะครับ
ครับ
ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนด้วยครับ
คือผอ.ยืนยันใช่ไหมครับว่าทั้งใบขับขี่และเอกสารต่างๆที่มิจฉาชีพปลอมแปลงขึ้นมาไม่ได้ลงทะเบียนในสารระบบของกรมการขนส่งทางบกตรวจเช็คไม่เจอถูกไหมครับ
ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่าระบบของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเป็นระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ระบบอินเทอร์เน็ตที่เป็น วงจรภายในองค์กรนะครับ ซึ่งจะมีการคุม ไอ พี address ที่จะออกใบขับขี่สามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกกรณีนะครับ ซึ่งระบบหน่วยงานภายนอกเนี่ย ไม่สามารถที่จะมาเชื่อมต่อกับระบบงานของกรมการขนส่งทางบกได้
ครับ
ฉะนั้นใบขับขี่หรือเล่มทะเบียนต่างๆที่ ไปรับทำทาง Facebook ทาง ไลน์ ต่างๆนั้นยืนยันว่าเป็นของปลอมครับ
ครับ ไม่มีการที่จะไปทำจากกรมการขนส่งทางบกแบบแอบทำได้ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ครับ
เพราะ
สารระบบต่างๆที่อย่างเช่นคู่มือการจดทะเบียนแบบที่เห็นอยู่ในจอนี่นะครับคนที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็อ้างว่า ต่อทะเบียนสวมภาษีรถยนต์ทุกชนิดอันนี้ก็คือมิจฉาชีพต่อมิจฉาชีพแหละเขาบอกว่าได้โปรแกรมการลงทะเบียนที่คล้ายของกรมการขนส่งมากอาจจะเป็นอันเดียวกันแล้วคนในเนี่ยมีการแนะนำเขาด้วยอันนี้ไม่จริงใช่ไหมครับ
ไม่จริงครับไม่จริงครับเนื่องจากตามที่กล่าวไว้แล้วนะฮะเนื่องจากว่ามีระบบควบคุม ผู้ใช้ระบบเนี่ยจะต้องมี ไอ ดี มี password โดยเฉพาะ
ครับ
เล่มไหนพิมพ์จากใครเนี่ยกรมการขนส่งทางบกสามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับได้ทั้งหมดนะครับฉะนั้นยืนยันว่าไม่มี
ครับทุกอย่างเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบขับขี่คู่มือการจดทะเบียนแล้วก็ป้ายแดงเนี่ยผมก็เจอเหมือนกันนะครับประกาศขายป้ายแดงที่บอกว่ามาจากกรมการขนส่งทางบกเหมือนกันมีคู่มือที่เป็นเล่มแล้วก็มีกล่าวอ้างชื่อของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกรมการขนส่งทางบกด้วยอันนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีครับ
ครับแล้วก็ประชาชนที่หลงเชื่อจะแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองยังไงเมื่อครอบครองเอกสารปลอมครับ
ทางที่ดีนะครับก็ต้องมาตรวจสอบก่อนนะครับว่าเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารที่แท้จริงหรือเปล่านะครับ แต่สันนิษฐานได้เลยนะครับถ้า ติดต่อจาก ไลน์ Facebook เนี่ยเป็นเอกสารปลอม
ครับ
ฉะนั้นเอกสารตัวนั้นก็อย่านำไปใช้ เพราะถ้านำไปใช้ก็จะมีความผิดตามกฎหมายนะครับฐานใช้เอกสารปลอมนะครับ ก็แนะนำว่าให้มาติดต่อที่กรมการขนส่งทางบก
ครับ
และดำเนินการตามขั้นตอนตามระเบียบที่ที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดไว้ก็จะได้เอกสารที่แท้จริงและมั่นใจว่าเอาไปใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
ครับผอ.ครับที่ผ่านมาเนี่ยกรมการขนส่งทางบกเนี่ยในฐานะผู้เสียหายได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับบรรดามิจฉาชีพออนไลน์มากน้อยแค่ไหนแล้วครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำใบขับขี่ปลอมที่ฉวยโอกาสโควิดระบาดแบบนี้ครับ
ครับ กรมการขนส่งทางบกเนี่ยมีทีมมอนิเตอร์นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มประชาสัมพันธ์นะครับก็จะมอนิเตอร์ ไลน์ Facebook ต่างๆรวมทั้ง เบาะแสที่ประชาชนแจ้งมาตอนนี้เราแจ้งความดำเนินคดีไปแล้ว น่าจะประมาณสิบรายแล้วครับ
สิบราย
ครับ
ทั้งระบบเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นใบขับขี่คู่มือจดทะเบียน
ใช่ครับ
ป้ายทะเบียนปลอมหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับกรมการขนส่งทางบกที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกรมตรวจพบดำเนินคดีทุกกรณี
ครับก็มีทั้งฝ่ายประชาสัมพันธ์ตรวจพบรวมทั้ง ทางหน่วยงาน ได้แก่สำนักงานขนส่งหรือสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ห้า ที่เจ้าหน้าที่สอดส่องดูแลเนี่ยก็ช่วยกันมอนิเตอร์ช่วยกัน
ครับ
ติดตามรวมทั้งประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่จะสืบสวนดำเนินการดำเนินคดีต่อไปครับ
ครับ ครับสงสัยอันหนึ่งครับการที่บรรดามิจฉาชีพนำภาพเหมือนกับที่ปรากฏในจอเนี่ยครับเป็นภาพใบขับขี่ภาพการเสียภาษีภาพการจ่ายเงินมีใบเสร็จจากกรมการขนส่งทางบกเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นการโพสต์ของผู้ที่ถูกนำมากล่าวอ้างใช่ไหมครับไม่ได้เป็นการไปซื้อจริงๆหรือยังไงฮะ
อันนี้ต้องต้องขอบคุณท่านพิธีกรเลยอันนี้อยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
บางคนนะครับ ได้ใบขับขี่ครั้งแรกดีใจนะครับถ่ายรูปแล้วไปโพสต์ตาม
ครับ
Facebook หรือ ไลน์ ต่างๆเนี่ย ก็เป็นช่องทางให้มิจฉาชีพเนี่ย ดึงภาพของท่านไปแอบอ้างว่าเนี่ย มีการทำใบขับขี่ได้จริงซึ่งจริงๆไม่เกี่ยวกันเลยก็คือเขามาดำเนินการถูกต้องแต่ภาพดังกล่าว ของท่านเนี่ยที่ถ่ายไว้ในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเนี่ยกลุ่มมิจฉาชีพก็จะดึงเอาไปใช้ประโยชน์อันนี้
อ๋อฉวยโอกาสนำไปโพสต์รีวิว
ก็ใช่ครับ ใช่ครับก็เตือนให้ให้ระมัดระวังด้วยครับการจะโพสต์เอกสารสำคัญอะไรเนี่ย ขอฝากเตือนพี่น้องประชาชน ถ้าไม่จำเป็นอย่าอย่าโพสต์ดีกว่าครับเพราะจะเป็นเครื่องมือของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ
ครับ ครับ ครับถ้าหากพบ เบาะแสในเรื่องของการโพสต์ออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการประกาศว่าทำใบขับขี่มีค่าใช้จ่ายเท่านั้นเท่านี้คู่มือการจดทะเบียนรวมไปถึงป้ายทะเบียนด้วยแจ้งได้ที่ไหนบ้างครับหากพบเบาะแสแบบนี้
แจ้งที่สายด่วนกรมการขนส่งทางบกหนึ่งห้าแปดสี่นะครับ หรือหรือเพจของกรมการขนส่งทางบกนะครับ
เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอนะครับสายด่วนกรมการขนส่งทางบกแจ้งเบาะแสบนโลกออนไลน์ที่เป็นมิจฉาชีพทำเอกสารทางราชการของกรมการขนส่งทางบกปลอมนะครับหนึ่งห้าแปดสี่ครับสุดท้ายให้ผอ.ฝากเตือนพี่น้องประชาชนหน่อยครับว่าอย่าหลงกลมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์ครับ
ครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับการดำเนินการต่างๆนะครับ ไม่ว่าทางทะเบียนหรือใบอนุญาตขับรถนะครับ ถ้า มิได้มาดำเนินการด้วยตัวเองก็ ก็ ให้สันนิษฐานได้โดยเฉพาะใบขับขี่ถ้าไม่ได้มาดำเนินการด้วยตนเองเนี่ย ท่านเข้าข่ายที่จะถูกหลอกลวงแล้ว สำหรับเอกสารต่างๆเนี่ยถ้าท่านสงสัยว่าเป็นเอกสารปลอมเนี่ยสามารถที่จะตรวจเช็คกับเจ้าที่กรมการขนส่งทางบกได้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับ รวมทั้งสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ ดูขั้นตอนกฎระเบียบการปฏิบัติท่านก็จะเข้าใจนะครับว่าการดำเนินการต่างๆของกรมการกรมการขนส่งทางบกมีขั้นตอนดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ ครับการที่ไป ซื้อใบขับขี่มาโดยที่ไม่ต้องไปอบรมก็จะไม่รู้วินัยจราจรอย่างแท้จริง
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าขั้นตอนการจะต้องดูแลความปลอดภัยทั้งตัวเองและคนอื่นเป็นยังไงและสภาพร่างกายก็ไม่ได้ตรวจอาจจะตาบอดสีอาจจะมีความบกพร่องที่ขับรถไม่ได้เขาก็ไม่รู้อันนี้คือความไม่ปลอดภัยทางถนนทั้งนั้นเลยใช่ไหมผอ.ครับ
ใช่ครับใช่ครับคือ การทดสอบเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นและมันเป็นสากลนะครับเอ่อคือผู้ที่จะได้รับใบอนุญาตขับรถเนี่ยสภาพร่างกายต้องมีความพร้อมนะครับ การทดสอบเนี่ยมีการทดสอบปฏิกิริยานะครับคือทดสอบการใช้เบรกเท้า ทดสอบสายตาทางกว้างทางลึกนะครับเพื่อดูการมองเห็นว่าเวลาการขับรถเนี่ยท่านสามารถขับรถได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ครับ
รวมทั้งมีการทดสอบขับรถ การถอยหลังเข้าจอด ต่างๆนะครับซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นที่จะไปใช้ ขับรถในชีวิตประจำวันครับ
ครับ แล้วบอดสีเนี่ยอันตรายไหมครับใช้วิธีเดาบนกลางล่างอันตรายไหมครับถ้ามองไม่เห็นสี
จริงๆจริงๆตาบอดสีตามกฎหมายนี้ไม่ได้ห้ามนะครับเพียงแต่ว่าต้องทดสอบการเห็นสีที่จำเป็น
ครับ
ก็คือ ปัจจุบันกรมการขนส่งทางบกเนี่ยก็จะทดสอบ สัญญาณไฟจราจรเนี่ยเขียวเหลืองแดงนะครับ
ครับ
คือถ้าผ่านการทดสอบเนี่ย แม้จะตาบอดสีแต่ว่าสามารถที่จะรู้ว่า อันนี้ไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงอันเนี้ย
ครับ
ก็สามารถที่จะขอรับใบอนุญาตขับขี่ได้นะครับ
ครับ
หรือใบอนุญาตขับรถได้ครับคือไม่ใช่ว่าตาบอดสีเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถขอรับใบอนุญาตขับรถได้ครับ
ครับ
ถ้าอ่านสีได้ สีไฟจราจรได้ก็สามารถที่จะออกใบอนุญาตขับรถได้ครับ
ครับครับเอาละครับขอบพระคุณผอ.ครับผอ.ดิเรกขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ก็ครบถ้วนนะครับสายด่วนแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งสายด่วนกรมการขนส่งทางบกหนึ่งห้าแปดสี่นะครับสำหรับแจ้งเบาะแสบนโลกออนไลน์ที่มีการประกาศขายเอกสารต่างๆของกรมการขนส่งทางบกนะครับช่วง